สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับวันนี้ก็ ส่งงานรัวๆเลยให้ลูกค้านะครับ ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้หยุดเลยครับก็ไปหยุดอีกทีนั่นแหละครับมืดๆนะครับ งานเสื้อข้อฝานะครับผมตามตำรารถดันโลรถแข่งเลยนะครับสั่งได้ ตัวนี้ก็ ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นฝามือหนึ่ง เบิกศูนย์นะครับผมฝาแท้มือหนึ่งเลย นะครับผมเบิกศูนย์มาทำนะครับก็ วาล์ว30 26นะครับลูก59นะนี่ เสียงดังนะครับก้องกังวาน บ่าวาล์วไม่รั่วนะครับผมอันนี้ก็ <laughs> ปาดเสร็จบดให้เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ ไม่ถึงประกอบได้เลย ไม่ต้องบดวาล์วนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูการเปิด port กันนะครับผม port ไอเดียเสีย สำหรับรถดันโลนะครับผมอันนี้ ก็ใช้ไม่เยอะนะครับรถโลนี่ก็กำลังอัดน้อยครับรู port ก็น้อยนะครับ น้อยตามกำลังอัดนะครับถ้าเป็นรถแข่งเนี่ยจะ port ใหญ่ นะครับกำลังอัดก็ใหญ่ตามไปด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ครั้งแรกเลยครับผม เปิดตรงนี้เท่าขอบบ่าวาล์วเลย นี่ครับ เปิดขอบฝานะครับผมให้เท่ากับบ่าวาล์วเลย เห็นไหม คือว่า บ่ามันใหญ่นะครับรูในก็ต้องใหญ่นะครับไม่ให้อะไรมันแบบว่ามาฝางทางออกมันเลยนะครับผมทั้งทางออกทั้งทางเข้าเลย ทำให้มันเรียบที่สุดเลยนะครับอย่าให้มันมีเป็นคลื่นหรือว่าเป็นเนินเป็นหลุมเป็นสะดุดอะไรเลยนะครับผม เดี๋ยวการไหลมันจะไหลมาดีเองนะครับ ใบวาล์ว30 มิลนะครับผมรูเข้าจะประมาณ28นะไม่เกิน28แล้วนะครับ เพราะว่ารูเข้ามันจะใหญ่กว่าใบวาล์วไม่ได้นะครับผม <laughs> เดี๋ยวมันจะเกิดอาการที่ว่าเข้าเยอะเกินนะครับ เก็บมุม3มุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ก็ จะมาเก็บไอเสียต่อนะครับผม อันนี้ยังไม่ได้เปิดทางเข้าออกนะเปิดในด้านฝาของมันก่อนในด้านหัวลูกสูบก่อนนะครับ ตรงนี้ต้องพิถีพิถันนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันใกล้กับบ่าวาล์วถ้าโดนบ่าวาล์วไปนี่มันจะใช้งานไม่ได้เลย นะครับต้องปาดใหม่แล้วก็เปลี่ยนวาล์วใหม่นะครับผมเซตระยะใหม่ทั้งหมดเลยนะ ทีนี้ก็มาถึงรูเข้าครับผม รูเข้านี่เดี๋ยวเราจะเปิดนะครับให้กลมไปเลย ก็ นี่ครับ ใบวาล์วนะครับผมใบเนี่ยเข้าได้ก็จบแล้วนะครับแล้วก็ไล่ลงเลยครับใช้ได้เลยใช้ใบเสียทาบเอานะครับ วิธีก็ เดี๋ยวหมุนควงเลยนะสำหรับมือใหม่ที่กลัวไม่แม่นก็เอาใบวาล์ววางปากกาเมจิกวาดก็ได้นะครับผมแบบนี้เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ อันนี้ก็ วางอย่างนี้นะครับผม วางให้กลางอย่างนี้นะครับ ปุ๊บนะครับ เล็งดูให้ มันกลางฝานะครับผมเวลาใส่เรือลิ้นเร่งแล้ว มันไม่เบี้ยวไม่เป๋นะครับ นี่เราก็เปิดขอบในมัน เปิดเอาแค่ขอบในมันก็พอแล้วนะครับไม่ต้องไปเปิด ใหญ่ถึงขนาดขอบนอกนะครับ ตอนนี้ก็ต่อเลยนะครับผม ได้แล้วนะครับระยะนะครับว่าจะเปิดประมาณไหนดี จริงๆก็ขยายไม่เยอะเท่าไหร่เห็นไหมครับ ประมาณ26 มิลครับ ไอเสียมันก็ออกไม่เกิน26อะครับไอดีมันก็ใบมันใหญ่กว่ายังไงมันก็เข้าเยอะกว่าไอเสียอยู่แล้วนะครับ มันเข้าเยอะกว่าออกอยู่แล้วนะครับผม มันต้องเหลือ ID ไว้นะครับ ในการทำการจุดระเบิดรอบต่อไปนะครับผมสำหรับกลไกเครื่องยนต์ของ4จังหวะนะครับ มันจะทำใบวาล์วมาเท่ากันไม่ได้ หรือรูเท่ากันไม่ได้นะครับ ถ้ารูเท่ากันใบวาล์ว ID ก็ต้องใหญ่กว่านะครับ เพราะว่ามันจะไม่เข้าหมดจุดหมดแล้วก็คลายหมดนะครับ ถ้าคลายหมดอย่างนั้นเครื่องมันก็ไม่มีแรงจุดระเบิดรอบต่อไปนะครับ มันต้องเหลือ ID ไว้นะครับID มันเลยใหญ่กว่าไอเสียแค่นั้นเองนะครับ ใบวาล์วมัน นะครับเจียตามเมจิกที่เราวาดเลย มันก็จะไม่ใหญ่ไม่เวอร์ไปรถมันก็จะเต็มเร็วนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าลงสเตอร์เบอร์เล็กสุดๆแล้วมันยังตัดอยู่นะครับผมก็ ลองทำการเปิดเพิ่มอีกสักมิลหนึ่งก็ได้นะครับ มันก็จะเต็มช้าแล้วก็จะยาวกว่าเดิมครับ อันนี้ก็ค่อยทยอยล้วงไปครับ กดมากๆไม่ได้ครับอลูมิเนียมมันติดดอกครับ นะครับจะไปชุบน้ำมันไปครับผมรักษาดอกไปด้วย ได้ใช้นานๆครับผม ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย เปิดไอดีช่วย นะครับ ช่วยอะไรนะครับหลายคนถามนะครับก็ให้อากาศกับน้ำมันมันเข้าเยอะกว่าเดิมแค่นั้นแหละครับ ก็คำนวณดูกับใบวาล์วด้วยนะครับอย่างที่ผมทำให้ดู คำนวณด้วยว่าไอเสียใบวาล์วมันแค่ไหนครับ ก็เปิดให้มันพอดีกันนะครับ น้อยกว่าก็ไม่พอครับรถจะแห้ง เยอะเกินรถก็จะยาวยาวไปเลย วิ่งยาวไปเลยเหมือนรถลงสเตอร์เล็กเลยนะครับไอ้รู port เนี้ยมีผลเยอะเลย เพราะว่าผมทำรถแข่งผมก็ไล่มานะครับ หมดไปหลายฝาแล้วนะครับฝาจะรู้เรื่องกลไกของมันนะครับวันนี้เอามาบอกพวกท่านนะครับ เอามาบอกเพื่อนๆกันฟรีๆเลยนะครับจะได้ไม่หลงทางกันครับ รถแข่งนะครับ port ใหญ่นะครับ port เบ้อเร่อเลย นะรถกำลังอัดจนสูงอะรถสั้นอะนะครับแต่รถยาวเนี่ยรู port เล็กนะครับไม่ใหญ่ แต่อยู่ที่แคมด้วยนะแคมบางคนก็ ยังไงอ่ะ เปิดน้อยอ่ะมันก็ต้องใช้รูใหญ่ช่วยใช่ไหมยกน้อยอ่ะ บางตัวยกเยอะมันดูดนานอ่ะมันคลายนานมันก็ใช้ port รูเล็กได้นะครับ แต่หลักๆยืนเล็กๆไว้ก่อนนะครับถ้ายังไม่มั่นใจยังไม่เคยทำรูใหญ่อ่ะ เพราะว่าทำไปแล้วเดี๋ยวมันจะเสียฝาครับค่อยๆเปิดรูเล็กๆไปนะครับ ถ้าไม่พอจริงเราขยายใหญ่ได้ครับแต่ถ้าเราเปิดใหญ่แล้วเราจะให้มันเล็กนะยากนะครับ เราจะตีบูทตีบ่าใส่รู port ก็ไม่ได้นะครับผมให้มันเล็กครับต้องเปลี่ยนฝาอย่างเดียวง่ายสุดครับ ไอดีใกล้เสร็จแล้วครับผมไอดี เหลืออีกนิดเดียวครับผมเดี๋ยวให้ชมกัน ฝา 110i นะลูก59ชัก5ดันโลครับฝานี้ ใส่เรือน CB ได้เลยครับ30 มิลอ่ะ ใกล้เสร็จแล้วครับผม ขอเก็บฝั่งนี้นิดนึงครับ ถ้าไม่พอก็ไปเปิดเติมเอาได้นะครับผมอันนี้แต่หลักๆมันพออยู่แล้วครับรูขนาดนี้ รูเบลอเลยนะครับ ของเดิมมา21มิลอ่ะ21 22อ่ะ ผมเปิดให้ไป26นะครับโหคิดดูมันใหญ่กว่ากันขนาดไหนอ่ะ <laughs> รู port นะครับ ง่ายๆว่า125 6ชัก5ผมรถแข่งผมเปิดแค่29มิลนะครับ อันนี้แค่ลูก58เองนะชัก5 25 26นี่ก็เกินแล้วอ่ะนะครับ เกินที่มันจะกินได้แล้วต้องเป็นไนโตแล้วถ้าใหญ่กว่านี้ครับ ไนโตหัวฉีด 1000 ซีซีพวกเนี้ยถึงจะไปได้นะครับถ้ารูใหญ่กว่านี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นแคมแต่งตรงสเปคเลยนะครับผม ฝานี้ โอเคครับผม วาย รูไอดีเสร็จแล้วนะครับรูไอดี ไงบ้างครับ นี่ก็คือรูไอดีนะครับผม เดี๋ยวจะใช้บอสตัวเล็กเก็บอีกทีนึงนะครับนี่ครับ ข้างบนก็ กลมนะครับผม พอถึงข้างล่างนะมันจะบีบเหมือนช่องสี่เหลี่ยมเลย นะมันจะบีบนิดนึงเพราะว่าเราจะเอาขึ้นมาเยอะไม่ได้เห็นไหมมันขึ้นบนเยอะไม่ได้มันติดบ่าวาล์วครับเดี๋ยวไปเปิด โดนตรงนี้เยอะนะครับเดี๋ยวบ่ามันจะซุดลงไปนะครับเราก็ไปเล่นข้างหลังเอาข้างหลังเราก็เล่นเยอะไม่ได้เดี๋ยวทะลุมานี่อีกนะครับผมแล้วก็เอาพอสวยงาม พอสมควรนะครับผม นี่ก็ ID นะครับไอเสียก็แบบเดียวกันเลย ขยายเพิ่ม2มิลเลยนะทรงนี้เลยขยายเพิ่ม2มิล นะครับอันนี้ก็เป็นการเปิด port ฝานะครับซิ่งให้ลูกค้านะครับส่วนเบ้าตรงนี้นะครับลูกค้านะครับ ใช้หัวเรียบไปเลยนะครับผมนี่เบ้ามันจำกัดเห็นไหม ขุดเยอะก็ไม่ได้นะครับฝาวาล์วลอยเดี๋ยวไปชนในนี่ ชนบ่าวาล์วนะครับผมนี่อันนี้ก็16 17 ซีซีแล้วนะ <laughs> ก็เยอะอยู่นะครับใช้หัวเรียบไปเลยถ้ารถแข่งก็ใช้หัวนูนซุกเข้าเบ้าไป นะครับใครไม่เสียใครเยอะๆหน่อยก็ใช้ได้แล้วนะครับ ฝานี้ก็สั่งทำได้ครับวันเดียวก็พร้อมส่งให้แล้วครับผม